ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่คือช่วงสอนทำอาหารนี่อีกไม่กี่วันก็จะตรุษจีนแล้ว
และที่สำคัญคือเพิ่งผ่านปีใหม่มาปีนี้เรายังไม่ได้เชิญบุคลากรคนสำคัญของรายการเรามาเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
จริงๆเขาเป็นเจ้าของรายการ จริงๆเขาเป็น
<laughs> จุดเริ่มต้นมาจากแม่เลย
มาจากคนคนนี้เลยครับเจ๊ง้อท่านผู้ชมผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคนไม่เคยดูตั้งแต่ต้นมัน10
แม่ง้อ
กว่าปีแล้วรายการนี้
ใช่ใช่
เวลาแรกๆเลยสมมติเราจะออกไปหาใครที่เยาวราชหรือออกไปหาใครว่ามาออกรายการเราอะไรอย่างนี้ไปขอสูตรอย่าฝันเลยครับไม่มีทางไม่มีทางจริงในสมัยก่อนนะว่าขอสูตรดีๆแล้วมาทำอาหารไม่ให้เขาให้ไม่ได้เป็นความลับ
จะไปขอสูตรเขา ไม่ให้
ผมไปหาเจ๊งอคนแรกผมไปหาแล้วบอกเจ๊งองี้เจ๊งอก็บอกว่าเขาไม่ให้กันหรอกเราบอกเจ๊งออย่างนั้นงี้อธิบายเสร็จเจ๊งอว่าเรื่องพูดมาก เรื่องพูดมากอ่ะไปกูว่าไปก็ไปตอนนี้เจ๊งอแกดังมากเรื่องอะไร
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งท่านผู้ชม
ผักบุ้งขาดตลาดในประเทศไทยคุณผู้ชมเพราะเจ๊ง้อนี่แหละเพราะแม่ง้อเนี่ยจริงๆ
ออกอากาศ ออกรายการไปเท่านั้นท่านผู้ชมผักบุ้งขาดตลาดเลยจริง
อันนี้มันเป็นกระแสเลยนะที่แบบว่าผักบุ้งขาดตลาดเลย
แล้วตอนนั้นนะเรากินผักบุ้งกลายจากที่กินเป็นบ้องๆอ่ะกลายเป็นกินเป็นเส้นหมดเลย
เป็นจริงๆ ถูกต้องแล้วกรอบตลอด
คือใบกลายเป็นใช่กลายเป็นใบเนี่ยเราไม่กินตอนนั้นของแม่
มันกรอบมันอร่อยมากเจ๊ง้อนี่คือปรมาจารย์ของพวกผมและปรมาจารย์ทั้ง
ครับ
ในชีวิตจริงๆในจิตใจและในการทำอาหารด้วยนะครับ
ครับ
แต่เราเคยถามแม่นะอาจำได้ไหมว่าแม่กล้าที่จะให้สูตรบอกว่า
ว่า
แม่ให้สูตรเขาไปเขาไว้ทำมาหากินแล้วเขาเจริญรุ่งเรืองมันก็ดีกับครอบครัวเขาและแม่ก็ดีใจ
แม่ก็ดีใจ ใช่ ใช่
นี่คือ
แล้วถ้าเกิดคนเขาขี้เกียจทำอ่ะเขาขี้เกียจทำเขาก็มาหาเจ๊งอเขาก็มาหาเจ๊งออยู่นี่อันนี้ผมเป็นคนพูดว่าไงก็ต้องมาหาเจ๊งอวันนี้เจ๊งอมารายการเราอีกแล้วและนำเสนอเมนูที่ชื่อว่าปลากระพงเจียนน้ำแดงโอ้โหท่านผู้ชมถ้าของเจ๊งอท่านผู้ชมจงเชื่อผมจงเชื่อผม
ก็ไม่ใช่ใช่ เชื่อใจได้
เชื่อใจได้ครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณชนกแซ่อึงจากร้านครัวเจ๊งอครับ นี่ฮะเห็นไหมผมต้องส่งเด็ก
เลย
เห็นไหมท่านผู้ชมดูดิ
แล้วคุณเรียนไม่ออกก็
เราไม่ได้พูดเลยเรารักของเราจริงๆนะท่านผู้ชมเรา
แม่
ถูก
แม่สวัสดีครับ
ฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นนะอันนี้ฝั่งนี้ของหนูนะแม่นะหนูบอกนะ
โอ้
นี่ฝั่งนี้ของหนู
น้ำมันเน็ตทั้งนั้นน้ำมันเน็ตทั้งนั้นน้ำมันเน็ตทั้งนั้นเลยแม่มาเนี่ยตั้งแต่เริ่ม
เอาน้ำมาเน็ต
เอาดิ
รายการตอนแรกๆแม่จำได้ไหมเนี่ยแล้วผมก็เล่นกันอย่างเงี้ยจะไปเอาของของแม่
ตูดต่อไป
โอ้โหโดนท่านผู้ชมว่าน่าดูเลย
ใช่หาว่าไปอำผู้ใหญ่ไป
หา ไม่ได้อำเอาจริงๆไม่ได้อำ
เอาจริงๆ
แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
87
ท่านผู้ชม
แม่รู้จักกันลดให้หน่อยดิ
ลดไม่ได้ลดไม่ได้ขาดตัว
แม่โอ้ 87เลยเหรอ
87แล้วท่านผู้ชมแล้วท่านยังแข็งแรงท่านยังอย่างนี้ด้วยแต่ที่ว่าแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยสะโพกหักไปกี่ทีแล้วแม่สะโพกเนี่ย
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
2 ครั้ง
2 ทีแล้ว2 ทีแล้ว
ทำไมอ่ะ คือยืนล้มเห
ล้มดิ
ล้ม
รอ
ล้มดิ
โอ้โห
ล้มแล้วดูดิแบบโอ้โหเก่งที่สุดในโลกแต่เคยเห็นคนมาทุกอย่างยังดูแลเองยังทำเอง
ใช่ทุกวันนี้ยังดูแลอยู่นะ
ท่านไปนะครัวเจ๊ง้อสี่พระยานะ
สี่พญาเจอแม่แน่นอนเจอแน่นอน
ยังไงก็เจอทุกวัน นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่อร่อยที่สุดในโลกนี่
ส้มโอของเขา
ส้มโอ
หนูกล้าท้าได้เลยส้มโออันนี้นี่เจอเมื่อไหร่ต้องเอากลับไปฝากแม่แล้วเวลาไปงานนี่นะหมดก่อนเลยหนูบอกให้ส้มโอเนี่ย
ใช่ แม่เวลาเราไปขายที่ไหนก็ตามนะแม่นะส้มโอแม่หมดหมดหมดทันทีเลยเพราะว่าส้มโอเจ๊ง้ออร่อยที่สุด
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยจริง
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมเพราะว่าการที่จะปลูกสวนส้มโอสักสวนนะแล้วมันจะโชคดีแจ็คพอตแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนทำได้นะ
ใช่
อาจจะพันธุ์เดียวกันนะแม่นะต้น
ค่ะ
มันอยู่ที่ดินด้วย
เดียวกันแต่ดินอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆของแม่มีอยู่ประมาณกี่ไร่ครับส้มโอเนี่ย
300
โอ้โหนิดหน่อยเอง
แค่นิดหน่อยเองฮะ 3 ไร่3 ไร่
300 ไร่
300 ไร่
300 ไร่อยู่นะท่านผู้ชมครับคิดดู
บ้าบอ
ท่านผู้ชมฮะคนคุณภาพคนซึ่งเป็นปรมาจารย์ของเราวันนี้จะมาสอนเราตรงนี้แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะทานขี้เกียจทำไปที่ครัวเจ๊ง้อสี่พระยา
ค่ะ
ไปเจอแม่ไหม
ใช่
เจออย่างแน่นอนเพราะแม่จะอยู่กับเราอีกไม่นานอีกประมาณ 8,000 ปีอีก 8,000 ปี
ใช่ใช่
ไม่เอา
แม่บอกไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอา
หนูบอกแม่แล้วบอกแม่
ไม่ได้แม่แม่ห้ามไปไหนเด็ดขาด
เดี๋ยวแม่ต้องหนูบอกเลยว่าเดี๋ยวลูกพี่อ้อจะต้องบวชเดี๋ยวแม่จะต้องไปรำหน้านาค
ไม่ต้องไปไหวหลับไม่ต้องไปก็ดีแล้วไปก็บุญเท่าไหร่แล้วแม่ครับวันนี้คือปลากระพงเจียนน้ำแดง
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ถูก
และอีกไม่กี่วันจะตรุษจีนแม่เตรียมไว้เลยนะคนที่จะไปทานร้านแม่แน่นอน
ค่ะ ค่ะค่ะมี
1,000,000% มีนะ
ค่ะ มี
ต้องมีให้นะแม่นะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมาดูกันเลยว่าเจ๊ง้อทำยังไงกับปลากระพงเจียนน้ำแดง นี่ครับนี่โอ้ป้ายสวยๆฮะเห็นไหมใครคิดลูกสาวป่ะ ฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่ไหม
สี่พญา
นี่สี่พยางของเรานะฮะนี่เจ๊ง้ออยู่นะครับแล้วนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นครับแม่ เอาเส้นใหญ่ไป
เริ่มต้น เอาเส้นใหญ่ไปทอด
อันนี้ไฟต้องแรงไหมแม่
ฮะ
ไฟแรงไหมต้องไฟแรงไหมเวลาทอดเนี่ย
ไฟแรง
ไฟแรงไฟแรงทอดเส้นใหญ่ให้เป็นแพอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมทอดเส้นใหญ่เอามันไม่ต้องไปกลัวนะไม่ต้องไปแยกมันต้องทอดเป็นแพ
ไฟแรง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเจียนแล้วก็กินเอา
ค่ะ
นะฮะพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วเอาปลากระพง
ไปทอด
ไปทอดทั้งตัวไฟอย่างนี้เลย
ค่ะ
ต้องให้ขึ้นอย่างนี้นะฮะเอาให้เหลืองสวยแต่ไม่ต้องสุกมากจนเกินไปอย่าให้สุกมากเกินไปมันไม่อร่อยนี่
มันแข็ง
มันจะแข็งต้องเหลืองสวยขนาดนี้พอ
อ่า
พักไว้นี่ครับคราวนี้ตั้งกระทะใหม่ท่านผู้ชมครับตั้งกระทะใหม่เอาน้ำมันใส่แต่นี่ทำเครื่องละท่านผู้ชมเอาน้ำมันใส่ลงไปอย่างนี้ถูกไหมครับแม่
ใช่ถูก
ผัดกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมก่อนกระเทียมจีนนะครับใส่เห็นไหมแม่ไม่งกเครื่องตามด้วยเห็ดหอมกระเทียมจีนกับเห็ดหอมท่านผู้ชมนี่คือเคล็ดลับสุดๆนะครับไม่ได้ทำนะครับผัดแล้วเอาไปพักไว้เอาไปพักไว้ก่อนคราวนี้เอาหมูสามชั้น
เห็ดหอม หมูสามชั้นทอด
เอามาจี่กับกระทะเนี่ย
ให้น้ำมันออก
ให้น้ำมันมันออกพอมันเริ่มออกปุ๊บใส่ขิง
ขิง
ซึ่งต้องเป็นขิ
ค่ะ
งแก่นะฮะแล้วก็ตามด้วยเมื่อกี้ที่เราใส่ไว้เอาเครื่องกลับมาแต่นี่ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวใช่ไหมแม่เต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำสต๊อกหน่อยนึง
ค่ะ เต้าเจี้ยว ใช่ ใช่
น้ำสต๊อกนิดนึงนี่นะฮะใส่ลงไปประมาณ
นิดหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยท่านผู้ชมครับ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยใส่ลงไปนะครับ แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวนี่ครับซีอิ๊วขาวก่อนแล้วอีก
ขาว เครื่องปรุงรส
แล้วก็ ซีอิ๊วดำนิดนึงแล้วก็
พริกไทย
พริกไทยป่นพริกไทยป่นนะครับ
ซีอิ๊วดำ
อ๋อเมื่อกี้เครื่องปรุงรสแม่พูดถูกใช่ผมพูดผิดแล้วก็ซีอิ๊วดำใส่ทีหลังนิดนึง
ใช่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  น้ำมันงา
แล้วให้มันเดือดให้มันได้ที่ก่อนเรียบร้อยนี่ไอ้เข้าที่แล้วก็น้ำมันงาใส่ลงไปแล้วใช่ไหมฮะแต่นี้แป้งฮ่องกงละลายน้ำแล้วค่อยๆใส่ลงไป
ใช่
ดูความหนืดเอา
ให้มันเหนียวเหนียวหน่อย
ใช่แล้วก็พริกนะครับพริกชี้ฟ้า
พริกขี้ฟ้าพริกเหลือง
ใส่ลงไปสุดท้ายตบด้วยเหล้าจีน
จีน
นี่นะครับเหล้าจีนแล้วก็เอามาราดสดๆอย่างนี้เลยราดสดๆเสร็จแล้วไปหั่นเส้นใหญ่ทอดกรอบที่เราเมื่อกี้เราทอดไว้นะฮะแล้วทานนี่ทานด้วยกันใช่ไหมแม่ทานด้วยกัน
ตักมาราดลงไป
ตักมาราดเลยและนี่คือปลากระพงเจียนน้ำแดงครับนี่ฮะ
อ่า นี่ฮะขออนุญาตนะครับ
นี่เอาเลยครับเอาเลยครับคุณเอาไปที่คุณเลยเด็คุณยกไปเลยเด็ฮะ
พี่อ้อมมา ไม่เดี๋ ยวหนูตักให้ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ตักให้พี่อ้อ
พี่อ๋อพี่ฮอได้
พี่อ้อใช่
อ๋อ
ขอบคุณมาก
พี่อ้อ
โอ้ดูพี่อ้อน่ารักมาก
นี่พี่อ้อโอเค
ได้นะดีนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็
อันนี้ของอาครับผมอันนี้ของอาโอเค นะครับ ตัวนี้ของหนูมันต้องมีกระเทียมติดไปด้วยพี่อ้อยไม่พอเหรอโถ่เอ้ยไม่พอก็ไม่บอก
พี่อ้อต้องไปกินแต่กระเทียมเหรอครับพี่อ้อต้องให้เนื้อปลาด้วยเลยครับ
เนี่ย
มันไม่มีเนื้อปลาแล้วก็ดูเอ๊ะ
นี่ไง ท่านผู้ชมฮะนี่มันคือแบบ
อ๋อ
ทำผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะไปยังไงก็ต้องกินนะใช่ไหมนะ
ใช่ครับ
ไปนี่ดูดิแล้วดูเนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าเวลาทำเส้นทำอย่างนี้นะฮะมันจะกรอบแบบนี้เลยนี่เอามาวางนี่ใช่ไหมแม่อย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็
แล้วก็ผมถามว่า
นะครับ
กิน
แม่ไอตัวเม็ดเล็กๆที่อยู่ข้างบนเนี้ยคือนี่คืออะไรอันนี้คือกระเทียมโทนดอง
ใช่
กระเทียมทอง
กระเทียมโทนดองจากภาคเหนือของเราเลยเพราะ
นี่
ค่ะ
มันจะเพิ่มรส
เราก็มีเครื่องปรุงทุกอย่างให้ดูนะฮะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเรามีอย่างนี้เลย แม่
หอมมากเลยอ่ะ
แม่ มันเกินเหตุจริงๆแม่
กุดจีนกินแล้วเฮงเฮง
กินแล้วเฮงยิ่งกว่าเฮงอีกแม่ถ้าได้กินของแม่
หอม คุณผู้ชมหอมมากเลยอ่ะ เฉพาะน้ำเลยนะแบบน้ำหอมมากแล้วก็ ตัวเครื่องที่ผัดทั้งหมดนะครับทั้งกระเทียมชุดแรกกับตัว
ไม่น่าเชื่อเหรอ
เห็ดนะครับมันมีความนุ่มทั้งหมดเลยแล้วก็กระเทียมโทนดองเพิ่มรสชาติอีกแต่ว่าการปรุงรสทั้งหมดมันพอดีมากและตัวแผ่นเส้นใหญ่เนี่ยคือ
โอ้โหอร่อยจริงๆอ่ะแม่อร่อยมาก
มันทำให้การเคี้ยวของเรามันกรอบและสุนทรีมากยิ่งขึ้นเลยครับ
กระเทียมทองนี่นะกินแล้วล้างเส้นเลือด ถ้าเส้นเลือดตันนะกินแล้วหายจริงๆ
ถึงว่าจะอยู่
ต้องกินบ่อยๆ
อีก 8,000 ปี
ใช่ใช่ ผู้ชมครับ
แม่
ครัวเจ๊ง้อ
อ๋อเอาอีกอ๋อ
สี่พญา
ขอบคุณครับ
ใกล้ตรุษจีนแล้วใครไม่รู้ว่าจะไปทานอาหารจีนอร่อยๆที่ไหนแนะนำครับและเมนูนี้ครับปลากระพงเจียนน้ำแดงจากครัวเจ๊ง้อสี่พญารับไปเลยครับ10
ขอบคุณครับ
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้โหแม่
แล้วก็มีหลายอย่างนะ
อร่อย
เนื้อปูก้อนใหญ่ผัด ผัดเจ้าสัว
อันนี้อะไรนะแม่เนื้อปูก้อนใหญ่ผัดอะไรนะ
เนื้อปู เจ้าสัว
เจ้าสัว อันนี้อะไรแม่
อันนี้เผือก
เผือก
โอนี้ใช่ป่ะ
โอ้นี่แปะกล้วย
แปะกล้วยโอนี่นะครับอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ปลา กระพงผัดใบกะเพรา
ปลากระพงผัดใบกะเพราส่วนอันนี้
เผือกทอด
นี่เผือกไม่ใช่เผือก
ไม่ใช่
ใช่เถากล้วย
ใช่เถากล้วย
เอาไม่หรอก
อันนี้หากินยากต้องจิ้มไอ้นี่ใช่ไหมแม่
ขออนุญาต
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช้เถากล้วย
ขออนุญาตใช้มือนะครับเอาเลยอ๋อขอบคุณครับ
โอ้โหดีมากเลยขอบคุณมาก
คนบ้าอะไรญาติตัวเอง
ท่านผู้ชมฮะ
อร่อยมากเลย
เวลาท่านดูรายการท่านก็รู้ว่าพวกผมรักเจ๊ง้อท่านก็ต้องนึกว่าเอ้ยอวยคือภาษา
คิดว่าน่าจะเป็น
คนชอบว่าผมว่าอวยผมไม่ได้อวยจริงๆฮะแม่คือปรมาจารย์แม่คือเทพในการทำงานแม่คือเทพจริงๆและวันนี้ถ้าเมนูนี้ถ้ากินที่ร้านแล้วไม่อร่อย
มาเอาตังค์คืนที่อารามบอย
นี่
รับประกัน
ผม รับประกันอีกคนหนึ่งด้วยผมการันตี
เจอโก้บอกว่าเอ้ยโก้แนะนำปลากระพงเจียนน้ำแดงร้านเจ๊ง้อพี่ไปกินมาแล้วแม่อร่อยเลยเอาตังค์ให้หนู
โห
ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดเลยผมด้วยเลยฮะกล้าพูดนะปกติผมจะไม่พูดว่าผมด้วยนะฮะอันนี้ผมกล้าเลย
จริงๆนะ อาหารจีนจริงๆนะบางครั้งหนูไม่ค่อยได้อินแต่ว่าอันนี้คุณผู้ชมไม่กินไม่ได้
ใช่ ไม่กินถือว่าผิดเลยฮะถือว่าผิด
แล้วเผือกอันนี้แม่อะไรนะแม่อะไรนะ
วัน
อร่อยมาก
โอนี่แปะก๊วย วันหนึ่งคุณผู้ชมผมว่าคุณผู้ชมจะหารสแบบนี้ยากมากนะครับเพราะว่าด้วยการเลือกวัตถุดิบทั้งหมดแล้วก็ความพอดีของรสชาติอาหารเนี่ยคือครัวเจ๊ง้อและนี่คือเมนูชื่อว่าปลากระพงเจียนน้ำแดงจากครัวเจ๊ง้อสี่พระยาครับอร่อยมาก
ไม่มีแล้ว แม่ทำอร่อยจริงๆ อื
แม่
กินไม่อายชีวิตอ่ะ
แม่ เมื่อตอนปีใหม่อะหนูไม่ได้ไปสวัสดีแม่ หนูขอตอนปีใหม่แม่ตรงนี้แล้วก็ขออวยพรให้แม่แบบสั้นๆได้ไหมครับ
โอ้ดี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 
นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีดี
ก็ขอให้แม่ง้อจงสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลและลาภยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคาที่ไหลเย็นจะคิดการคิดงานสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเดินทางไปไหนปลอดภัยค้าขายร่ำรวย
สั้นๆ
หลับไม่ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเดินแกว่งแขนได้เงินล้านเดินออกจากบ้านเดินทางปลอดภัยนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตราบชั่วกาลและนานเทิน
สาธุ วันนี้ขอบคุณคุณนัชนกนะครับหรือเจ๊ง้อของ
เอาแบบสั้นๆ
ครับ
ผมขอบคุณครัวเจ๊ง้อขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือตัวจริงของจริงและนี่คือครัวคุณต๋อยครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ